นี่ครับก็สวัสดีครับผมไมค์ครับวันนี้นะครับผมจะทำการกินต๊อกบกกี้นะครับหรือว่าเอ่อ เอ่อฮั่นกัวช่ายนะครับที่ว่ามันแปลว่าอาหารเกาหลีนะครับอาหารทานเล่นนะครับ นี่ครับมันเป็นต๊อกต๊อกบกกี้นะครับหรือว่าต๊อกบกกี้เหรอครับ เปิดสิครับเปิดสิ นี่ครับนี่ครับดู เวลาดูไกลๆมันจะดูเหมือนแกงครับ แกงอะไรสักอย่างนะครับเอาละหิวผมโคตรหิวเลยครับเนี่ย นี่ครับ เฮ้ยหก อืม โอเค มันไม่ได้หกเยอะนะครับ นี่ครับแผ่นแรกครับ อืม เผ็ด <coughs> อร่อยมาก ผมสั่งเป็นแบบ เออ แป้ง แป้งท่อนใหญ่นะครับแท่งใหญ่ อืม รวมถึงไส้กรอกชีสนะครับเพื่อความอร่อยนะครับ อร่อยเพิ่มขึ้นนะครับ อืม อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆกลิ่นหอมด้วยครับ อืมอร่อยมากเลยครับ อืม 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 อันนี้ผมก็ใกล้หมดแล้วนะครับ โอเค โอเค กินหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาขยะพวกนี้ไปทิ้งนะครับ เดี๋ยวรอสักก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขยะไปทิ้งนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับใครชอบกดไลค์แชร์ subscribe ช่องไม่ channel หลังจีนด้วยครับ แล้วก็ต๊อกบกกี้นะครับ ก็คือว่าเราสามารถหาสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาในประเทศไทยนะครับ หรือว่าไทยกัวนะครับ ก็คือว่ามันจะมีแบบพวกนี้นะครับ มันจะมีแบบนี้เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็คือว่า เออมันก็อร่อยนะครับ แต่ว่าแต่ว่าใน Grab กับใน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาครับ รสชาติมันจะดูแตกต่างไปหน่อยครับ แต่เมื่อกี้ครับเหมือนว่ามันดูจะไม่เผ็ดนะครับ แต่ว่าในจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ มันดูเผ็ดเผ็ดนิดหน่อยนะครับ เผ็ดเป็นหนึ่งเท่านะครับ หรือไม่ก็สองเท่าเลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเผ็ดแค่ไหนนะครับ โอเค งั้นก็ขอแค่นี้ด้วยนะครับซีเซ่ไทยก็อย่างทุกคนด้วยครับ ใจเจี๊ยสวัสดีครับ